คือขึ้นไปข้างบนเนี่ยต้องทำกับข้าวแบบเป็นกระทะใหญ่ๆซึ่งไม่น่าเชื่อว่าผมคือคนที่อยู่ในห้องครัว
ทำก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วทำก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วครับเขาทำก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊ว
มา explore ร้านลับกันนะครับ
ถ้าต้องคุณสังเกตวันนี้ยิ่งพูดว่าอร่อยหลายรอบมากนะ เออคือแบบที่มันอร่อยจริง
โดยที่อร่อยตอนพูดว่าอร่อยตอนที่ไม่ได้ถ่ายอะไรด้วยนะ
ใช่
ฐานะของครอบครัวมาจากฐานะยากจน ประกอบอาชีพเกษตรทำไร่ทำนาทอผ้า
ครับ
แล้วก็หาของป่าในนี้นะคะ ส่วนของเรื่องความเป็นอยู่งบรายหัวนักเรียนเรามีน้อย เราก็จะได้งบประมาณน้อยมาก แต่ถามว่าโรงเรียนน้อยจัดกิจกรรมเหมือนโรงเรียนใหญ่ทุกอย่าง
ได้หมดกีฬาสี
ทุกอย่างค่ะ
ร่วมหมด
สวัสดีครับทุกคนพบกับต้นคูณใน Koon O'clock นะครับและเทปนี้ครับเป็นเทปพิเศษเพราะว่าเราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะครับแล้วก็กำลังจะเดินทางขึ้นไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับเพื่อที่จะไปมอบผ้าห่มจำนวน เก้าสิบหก ผืน ซึ่งทำจากพลาสติกเหลือใช้ที่ได้จากการบริจาคของนักท่องเที่ยวนะครับในงานโมโนพัทยาเขาดาวที่หาดพัทยาจังหวัดชลบุรี ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี้เอง ถ้าใครจำได้นะครับโป๊ยเซียนได้ไปมอบความสนุกสนานผ่านเกมต่างๆ และที่สำคัญยังมีกิจกรรมดีๆ เพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยนั่นก็คือการระดมพลาสติกเหลือใช้เพื่อนำมาทำผ้าห่มให้กับน้องๆ บนดอยสูงนั่นเองครับแล้ววันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เราจะเดินทางขึ้นไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกันครับไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอำเภอท่าสองยางกัน การที่เรามาอำเภอท่าสองยางเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่ากิจกรรมของผมเนาะต้นคูณแล้วก็พี่เคนจาก ที เอส เค แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยปกติเราก็ขึ้นดอยกันทุกปีอยู่แล้ว แล้วเราเริ่มต้นจากอำเภอท่าสองยางสักประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราก็มาท่าสองยางติดกันหลายปีมากจนกระทั่งครูบัวซึ่งเป็นครูที่ดูแลเราแล้วก็ประสานงานร่วมงานกับเรามาตลอดเนี่ยครูบัวก็ย้ายไปอยู่ที่อำเภอแม่สอดเราก็เลยตามครูบัวไป ช่วยโรงเรียนที่อำเภอแม่สอดเป็นอำเภอที่ถือว่าอยู่ไกลมากๆแล้วก็อยู่ติดชายแดนเลยข้ามฝั่งไปนิดเดียวก็คือประเทศเมียนมาแล้วครับมีแม่น้ำเหมยเล็กๆกั้นเท่านั้นเอง ที่ปากทางเข้าอำเภอท่าสองยางนะครับจะมีศาลของเจ้าพ่อโมคคละเนาะคนที่เนี่ยนะเล่าว่าท่านเป็นทหารของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ช่วยป้องกันเขตแดนบริเวณนี้นะครับจากกองทัพข้าศึกตอนนั้นก็คือพม่าเองก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษท้องถิ่นเนาะที่ คนแถวนี้นะครับเขาก็เคารพศรัทธากันมาก อ่าตอนนี้นะครับผมกับพี่เคนเรายืนอยู่ที่
ขอแค่
อำเภอ
ค่าสองอย่างค่าสองอย่าง
ท่าสองยางกี่ปีผ่านไปที่เราไม่ได้มาอำเภอท่าสองยาง
เอาจริงก็
เกือบเกือบสิบปี
เกือบสิบ
กิจวัตรเราเป็นไงพี่เคนตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นเราตื่นเช้า
เออ
ไปซื้อของที่ตลาดก็ต้องผ่านที่นี่แหละ
เออ
โอ้แล้วก็ไปซื้อของมาซุกเนี่ยร้านข้าวอยู่นะซื้ออาหารตามสั่ง
คือยุคนั้นอ่ะคือขึ้นไปข้างบนเนี่ยต้องทำกับข้าวแบบเป็นกระทะใหญ่ๆอ่ะซึ่งไม่น่าเชื่อว่าผมคือคนที่อยู่ในห้องครัว
ใช่ ทำก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วทำก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วครับเขาทำก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊ว
กินได้นะทุกคนไม่มีใครท้องเสียเลยนะอร่อยด้วย
ใช่
อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตัวอำเภอท่าสองยางนะครับจริงๆอ่ะนอกเหนือจากผัดซีอิ๊วอ่ะ อีกเมนูหนึ่งที่หลังๆอ่ะทำบ่อยมากคือสปาเกตตี้เราค้นพบว่าเด็กๆชอบกินสปาเกตตี้แล้วก็แบบไม่ค่อยได้กินสปาเกตตี้กัน
ซอสมะเขือเทศไงตอนนั้น
เออแต่ว่าตอนนี้เราก็ตัดเรื่องการทำอาหารออกไปแล้วนะฮะ <laughs> คือสมัยนั้นอะแบบทุกคนอายุแบบประมาณสักสิบกว่ายี่สิบมันเป็นช่วงที่ทุกคนมีเวลามันก็ช่วยกันได้ หลังๆมากันทีหนึ่งสี่ห้าคน
มันวิวัฒนาการมาเรื่อย
รอบนี้มากันสองคน <laughs> เบคอนเบคอนอะไรเงี้ยเราก็จะซื้อจากในเมืองขึ้นมาแต่ว่าถ้าเป็นของแบบผักเผือกอะไรพวกนี้พริกเราจะมาตามหากันที่ตลาดแห่งนี้ครับ ผมกับพี่เคนอยู่ที่วัดแม่ต้านเหนือนะครับในอำเภอท่าสองยางเขาบอกว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบสมัยธนบุรี
ธนบุรี
แต่ว่าตัวอุโบสถเนี่ยตัววิหารเนี่ยเขาก็คงจะทำใหม่นะครับแล้วก็แบบมีการบูรณะมาเรื่อยๆแต่ว่าโดยประวัติเนี่ยเขาบอกว่ามันเก่าแก่มากเลยดูจิตรกรรมฝาผนังก็จะเป็นชาดกก็จะไล่ตั้งแต่ทศชาติชาดกแล้วก็มาถึงเรื่องมหาชาติก็คือเรื่องพระเวสสันดรด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพุทธประวัติก็เป็นฝีมือแบบช่างพื้นบ้านครับ สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอพบพระนะครับเช้านี้พี่เคนไม่ได้มาด้วยเพราะว่าเมื่อคืนแกงานเข้านะครับตีสี่ครึ่งเพิ่งได้นอนนะฮะผมก็เลยขับรถมาอำเภอพบพระคนเดียวมาที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญครับน้ำตกเนี้ยมันจะเป็นน้ำตกที่อยู่ระหว่างทางไปทีลอซูนะครับซึ่งใครที่ผ่านไปทีลอซูเนี่ยก็จะต้องแวะกันเกือบทุกคนน้ำตกที่ผมชอบที่สุดที่หนึ่งของประเทศไทยเลยเพราะว่าผมบอกว่ามันเหมือนน้ำตกในสวนอาหารน่ะคือน้ำตกเล็กๆน่ารักนะครับแล้วก็เข้าถึงไม่ยากแล้วก็มีน้ำตลอดทั้งปี ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมอยู่ที่วัดดอนแก้วอำเภอแม่ระมาดนะครับไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือที่นี่มีพระพุทธรูปหินอ่อนที่งามมากๆเนาะตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่าพระพุทธรูปแบบเดียวกันเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสามองค์นะองค์แรกอยู่ที่อินเดียองค์ที่สองที่ปากีสถานองค์ที่สามเนี่ยมีพ่อค้านะครับคนหนึ่งเขาได้บูชามาจากพม่าในราคาแปดร้อยรูปีในเวลานั้นนะครับแล้วก็เอามาประดิษฐานเอาไว้อยู่ที่วัดดอนแก้วนี่แหละครับทุกคนครับและนี่ก็คือพระพุทธรูปหยกขาวแห่งวัดดอนแก้วนะครับซึ่งประดิษฐานที่นี่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกนะครับถึงวันนี้ก็มีอายุราวๆหนึ่งร้อยปีแล้วครับที่ท่านประดิษฐานอยู่ที่นี่ โอเคตอนนี้นะพี่เคนฟื้นจากงานกี่ชั่วโมงนะพี่เคน
หกจริงๆเกินหกนอนสอง
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดริมเมยนะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามเรานิดเดียวเองอันนี้คือประเทศเมียนมาแล้วเนาะวันนี้จะพามา explore ร้านลับกันนะครับอร่อยขนาดไหนทำไมผมต้องมาถึงที่นี่นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ทุกคนครับและนี่ก็คือจุดหมายปลายทางของเรานะฮะครัวป้าทีตลาดริมเมยนะครับร้านบ้านๆนะแต่ว่าเผากุ้งแล้วก็ทำอาหารเนี่ยสุดยอดคือจะมากินอาหารตามสั่งก็ได้ซื้อกุ้งแล้วก็ให้ป้าทีช่วยเผาให้ก็ได้ ก็เมื่อกี้ที่เราไป ซื้อกุ้งสรุปว่าอันนี้คือสเปคสามตัว โลใช่ไหมเนี่ยจานนี้หกร้อยบาทไซส์เท่ามือเลยนะทุกคน นี่คือป้าทีนะครับ head chef ของเรานะครับอร่อยมากครับป้าทีอร่อยมากป้าทีฝากร้านหน่อยครับ
ร้านครัวครัวป้าทีค่ะ
ครับ
เปิดมาประมาณสิบปีแล้วค่ะ
อืมคะน้าหมูกรอบนะสดสดฉ่ำๆเลยนะครับอันนี้ก็คือต้มยำกุ้งนะครับผม
กุ้งหนึ่งตัวนี่ใหญ่เท่ากับหนึ่งชามไม่ต้องตักอย่างอื่นแล้ว เต็มถ้วย
ของจริงใช่ไหมของจริงของจริง
เออ ใหญ่จริง
คือร้านที่เราจะ ไปรีวิวอ่ะมันต้องเป็นร้านที่ผมกินแล้วผมรู้สึกว่าร้านนี้ควรรีวิวจริงๆโดยไม่ได้สนใจว่ามันต้องเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ set up เป็นยังไงไม่ขอให้มันเป็น อาหารที่สดสะอาดแล้วก็อร่อยคือแวะมาแล้วไม่เสียใจอ่ะนั่นน่ะเราจะพาไป
มี confirm นะอร่อยจริงๆ
อืม
ปกติถ้ามันไม่อร่อยก็คือแบบก็ไม่กินไงก็ไม่อร่อยอะแต่นี่แบบ
อืมใช่
ถ้าต้องคุณสังเกตวันนี้พี่พูดว่าอร่อยหลายรอบมากนะ เออคือแบบที่มันอร่อยจริงคือแบบ
โดยที่อร่อยตอนพูดว่าอร่อยตอนที่ไม่ได้ถ่ายอะไรด้วยนะ
ใช่
ตอนนี้เรากำลังขับรถเข้ามาใน บ้านด่านแม่ละเมานะ ชื่อคุ้นๆกันไหมฮะ คือแม่ละเมาเนี่ยมันจะเป็นด่านที่สมัยก่อนตอนที่เรามีสงครามกับพม่าเนี่ยพม่าก็จะใช้ด่านแม่ละเมาเนี่ยเป็นหนึ่งในด่านที่จะยกทัพเข้ามาตีอยุธยาอยู่เรื่อยนะมันจะมีด่านแม่ละเมาด่านพระเจดีย์สามองค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องถือว่าเป็นที่ประวัติศาสตร์เลยเราจะไปกันที่โรงเรียนบ้านปูแป้นะครับซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ซึ่งเราจะไป มอบผ้าห่มนะครับจำนวน เก้าสิบหก ผืนที่ทำจากพลาสติกเหลือใช้จากงานโมโนพัทยาเขาดาวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่านอกเหนือจากผ้าห่มนะครับเดี๋ยวเราจะสนับสนุนอะไรโรงเรียนนี้อีกแล้วก็ที่สำคัญดีใจมากเลยวันนี้เราได้เจอครูบัวกันแล้วครับ
ได้ปลูกต้นชนะไฟไปเจ็ดสิบต้นนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะเพราะว่ากำลังจะหาต้นไม้มาปลูกเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้แหละฮะ
ครูทำสวนด้วยนะเนี่ย
อืม
ครูทั้งหมดแปดคนค่ะเป็น
นักเรียนเท่าไหร่
นักเรียนหกสิบห้าคนแล้วก็มีครูธุรการหนึ่งคนแล้วก็มีท่านผอ.สาครเป็นผู้อำนวยการ
พอเขาจบป หก แล้วเขาจะไปต่อมัธยมที่ไหนกันครูบัว
อ่าโรงเรียนด่านแม่ละเมาวิทยาคมค่ะ
อ๋อก็คือที่อยู่ข้างหน้า
ใช่ค่ะอยู่ข้างหน้าค่ะแล้วสังเกตได้ว่าโรงเรียนเราจะไม่มีขยะ เพราะว่าจะไม่มีอ่าขายอาหารจะมีจะกินที่ในโรงอาหารกินเสร็จแล้วก็จะทิ้งจะไม่มีเลยนะขยะจะไม่มีพูดถึง
ใช่ใช่
โอ้สุดยอดเลย
ไม่มีเลย ค่ะและขวดน้ำก็คือขวดน้ำที่ครูกินหรือว่าขวดน้ำพลาสติกที่เอามาแจกเด็กเป็นอาหารกลางวันก็จะเอามาทิ้งในโรงขยะ แล้วก็เงินรายได้ก็เอามาหมุนซื้ออาหารกลางวันให้นักเรียนรั้วโรงเรียนเราก็ได้ทอดผ้าป่าเมื่อไปมิถุนายนนะคะได้มาสองแสนผอ.ก็เลยทำรั้วรอบโรงเรียนแต่ก็งบหมดก็เหลืออยู่ตรงด้านหลังบ้านพักพะโลงยังไม่เสร็จนิดหน่อยเพราะว่าโรงเรียนของเรานะคะมันอยู่เข้ามาลึกจากหมู่บ้านด้านหน้าตอนแรกจะเป็นป่าช้าก่อนนะคะ <laughs> ก็คือโรงเรียนเนี่ยถ้าเลิกสามโมงครึ่งครูนักเรียนก็จะต้องออกจากโรงเรียนนี้กันให้หมดก็กลัวเนี่ยเพื่อความปลอดภัย
อ่ามันมันมันไม่ได้กลัวอะไรมันกลัวความมืดนะ
ความมืดด้วยอะไรด้วยบางวันเราออกไปเงี้ยขาชี้โดก็มีเขาเผา
คนอันตราย เหรอ
เขาเผาผีอยู่ไหมอ่ะคือเตาธรรมดาค่ะไม่ใช่มีเตาละเอากองๆแล้วก็เอาเอาไม้วางแล้วก็ศพวาง
ฟอนฟอนฟอนปะ
เป็นเชิงตะกอนอะอย่างนั้นอะ
ตะกอนอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็เห็นแดงๆอยู่แต่ว่าเห็นแล้วก็รู้สึกปลงแล้วล่ะชีวิต <laughs> เห็นบ่อยเห็นบ่อยมาก
ครูบัวเก็บผักอะไรครับ
อ๋อผักชีค่ะ
อยู่บ้านนอกหาปลูกผักกินกันเองอย่างนี้แหละค่ะ
เขาพ่นน้ำไล่แล้วครูบัว <laughs>
พ่อบอกให้เอากรรไกรมาแต่พอลงมาเปิดน้ำไล่อ่ะ ซื้อเม็ดผักชีมาแค่โลเดียว
ซื้อมาโลเท่าไหร่ครับเม็ดผักชี
โลร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบหรือเปล่าเอาเม็ดมาปลูกแล้วก็ไปขายได้พันห้า
อ่า
รดน้ำมันก็ปลูกไม่นานเลยค่ะ
รายได้เป็นของใครครับรายได้
อ๋อก็โครงการอาหารกลางวันนักเรียนค่ะ
อ่าอันนี้ใช้สารเคมีไหมครับครูบัว
ไม่ได้ใช้เลยค่ะธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
อันไหนกระเทียมนะครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะแต่ตอนนี้ยังหัวยังกำลังลงหัวค่ะเก็บไม่ได้ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นมะเขือเปราะเจ้าพระยา เราก็ได้แกงไปเมื่อวันจันทร์หนึ่งรอบแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นกะหล่ำปีกำลังลงหัวอาทิตย์หน้าก็จะได้เก็บมาให้เด็กนักเรียนกินแล้วค่ะ
อืม
บ้านปูแป้เนี่ยเป็นเป็นหมู่บ้านที่เป็นชาวเขาปากากยอ
ครับ
พื้นเดิมของที่นี่
อืม
ไม่มีต่างชาติไม่มีต่างด้าวที่จะอยู่ในหมู่บ้านเพราะเขาเป็นหมู่บ้านที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมโรงเรียนนี้จะรับรับเขตบริการของหมู่บ้านปูแป้แค่หมู่เดียวค่ะค่ะนักเรียนก็เลยน้อยเป็นนักเรียนที่เรียนตั้งแต่อนุบาลสองไปจนถึงป
อ๋อ อืม
หก จะเข้าปีละสิบคนออกปีละสิบคนก็เลยจำกัดอยู่ประมาณ
โดยประมาณ
ประมาณประมาณนี้ค่ะ
ห้องละสิบคนก็จะมีนักเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่สุดมีนักเรียน
อ๋อ
หกสิบเจ็ดสิบ คนแบบนี้แล้วก็ฐานะของครอบครัวมาจากฐานะยากจนประกอบอาชีพเกษตรทำไร่ทำนาทอผ้าแล้วก็หาของป่าในนี้นะคะ
ครับ อืม
โรงเรียนบ้านปูแป้จะอยู่ในท่ามกลางหมู่บ้านหมู่บ้านเดียวแล้วก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
อ๋อที่เราเห็นรอบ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 ๆนี่คือป่าสงวน
ที่ใช้ ตรงนี้ก็คือป่าสงวนค่ะตรงนี้นะคะแต่ว่าเราขอ
จะได้ไง ป่าสงวน
อ๋อ
อนุญาตใช้ขอใช้ปุ๊บเราก็ถือว่าตรงนี้เป็นเขตบริเวณของโรงเรียนเรานะปีที่แล้วเนี่ยผอก็เลยทำผ้าป่าได้รั้วมาได้กำพงกำแพงอะไรมาได้ทุนการศึกษามาให้นักเรียนมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยบูรณะทำห้องน้ำตรงข้างๆเปลี่ยนหลังคาให้เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้
ครับ
เป็นหลังคาสังกะสีซึ่งเป็นสนิมแล้วก็รั่วก็เลยได้หลังคาใหม่เป็นอลูซิงค์นะคะส่วนของเรื่องความเป็นอยู่งบรายหัวนักเรียนเรามีน้อยเราก็จะได้งบประมาณน้อยมากแต่ถามว่าโรงเรียนน้อยจัดกิจกรรมเหมือนโรงเรียนใหญ่ทุกอย่าง
ได้หมดกีฬาสี
ได้ ได้หมด
ทุกอย่างค่ะ
มี
มีร่วมหมดทุกกิจกรรมค่ะ
เออ
ทุกมีทุกกิจกรรม
วิชาการงานกลุ่มลูกเสือกีฬาเราไปหมด
ร่วมหมดค่ะ ไปหมดแล้วก็ไปแค่นี้ค่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้เห็นว่าบ้านหมู่บ้านตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นพหุวัฒนธรรมนิดนึงมีวัดบ้านปู่แป้แล้วก็มีวัดคริสต์ใช่ไหม
ชาวคริสต์มีคริสต์
อาชีพค่ะ
ครับสัดส่วนแบบการนับถือศาสนา
ค่ะ ยี่สิบคริสต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นคริสต์อ๋อ
ค่ะแต่เขาอยู่ด้วยกันแบบได้นะ
อยู่ได้
อ่าอ่าแบบแบบสันติ
อ่าอยู่ได้แบบ คริสต์เขาก็ช่วยในเมื่อก่อนเนี่ยครูแป้เนี่ยเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนชาวเขา
อ่า
โดยได้ของงบประมาณจากคริสต์เนี่ยมาช่วยจากนั้นโรงเรียนเราเนี่ยขยายไปที่ยานวิสิตเลยกลายเป็นเหลือแค่โรงเรียนครูแป้โรงเรียนเดียว
ครับ เอ้ยยานวิสิตเดิมเป็นสาขาของปูแป้เหรอหรือว่าอย่างไร
ไม่ใช่ค่ะใช่
ใช่ เคยเป็นสาขาของเรานั่นแหละหลังจากนั้นเขาไปเปิดของเขาปุ๊บเราก็เลยเหมือนกับเราเป็นสาขาเลยแล้วเหลือเหลือน้อยเขาเหลือสองสามร้อยเลยนะนักเรียนเขาอะ
แรก
ดังและแยกวง
ประมาณนั้น
แต่เป็นยานวิสิตเนี่ยก็เคยขึ้นไปเหมือนกัน
เกิดขึ้น
ขึ้นไป
ไม่หรอกครูบัวมันรู้จักอย่างรู้จักครูบัวเนี่ยรู้จักมาสิบห้าปีแล้วอะ
มากันตลอด
ก็มากันตลอดมันมันรู้ว่า
มาปีแรกทุลักทุเลขึ้นดอย
อะไรนะอ๋อหลังหักเลยมา
โอ้ หัวแดงไปหมดแล้วพอขึ้นดอย
ว่านักเรียนมีผลการเรียนเรียนรู้ได้เบอร์หนึ่งในกลุ่มพวด่านแม่ละเมาเลยไม่ว่าจะเป็นผลการสอบโอเน็ตเนาะการสอบต่างๆการอ่านการเขียน
เด็กจะเป็นไว เล็กพริกขี้หนู อาร์พีเอ็นที
ครูที่อื่นมาคุมสอบบอกเลยอุ้ยเด็กที่นี่ลายมือสวยเด็กที่นี่อ่านหนังสือได้แล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่มพวด่านแม่ละเมาเนาะถึงแม้เราจะเล็กแต่เราก็เล็กพริกขี้หนูก็จะพัฒนาเขานี่แหละให้เขา
เล็กพริกขี้หนู
ให้เขาเป็นคนที่มีคุณภาพส่งต่อในระดับประถมไปต่อในระดับมัธยมที่ที่ดีนะคะ
นอกจากผ้าห่มของโป๊ยเซียนเก้าสิบหกผืนแล้ว อันนี้อะไรครับพี่เคน
สื่อการเรียนรูปแบบบอร์ดเกมครับเกมประวัติศาสตร์ในการเพราะว่าที่นี่เป็นจังหวัดตากใช่ไหม เกมมหาสงครามเนี่ยเล่าถึงประวัติศาสตร์ระหว่างไทยกับพม่าก็ที่นี่เลยส่วนเกมที่สองเสียกรุงศรีอยุธยาที่สองก็เกี่ยวกับพระเจ้าตากอีกเพราะพระเจ้าตากเป็นคนตีฝ่าวงล้อมจากกรุงศรี
มาถึงที่นี่เลยใช่ แล้วก็จะได้ส่งเสริมให้เด็กได้รู้จักวิชาประวัติศาสตร์ด้วย
ท้องถิ่นด้วยแล้วก็อีกเกมอีกสองเกมเป็นเกมเกี่ยวกับสุขภาพอาจารย์จะทำให้เด็กๆเนี่ย
ประวัติ
รู้จักการรักษาสุขภาพตัวเองรู้จักว่าเลือกกินกินอะไรดีกับสุขภาพออกกำลังกายยังไงบอร์ดเกมเนี่ยคือทำให้เด็กอ่ะไม่ต้องอ่านแต่ใช้วิธีการสัมผัสการดูการทดลองอนุบาลถึงมัธยมถึงมัธยมหกนะก็ถือว่าได้ใช้แน่นอน
ก็ผ้าห่มนี้นะครับสำหรับทุกคนที่เอาพลาสติกเหลือใช้มามอบให้กับบูธของยาดมตราโป๊ยเซียนที่งานโมโนพัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า นะครับตอนนี้ก็ได้กลายเป็นผ้าห่มจำนวน เก้าสิบหก ผืนแล้วก็ส่งมาถึงโรงเรียนบ้านปูแป้เรียบร้อยอย่างที่ทุกคนตั้งใจนะครับก็ขอบคุณผอ.นะครับแล้วก็ครูบัวเป็นอย่างมากนะครับครับผมนะก็
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับผ้าห่มที่ไม่คิดว่าจะทำมาจากพลาสติกค่ะเป็นผ้าห่มที่ให้ความอบอุ่นกับเด็กๆแล้วก็มาถึงนักเรียนโรงเรียนบ้านปูแป้แล้วก็ชาวบ้านปูแป้ทุกคนแน่นอนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อี พี หน้าครับต้อนรับเทศกาลปีใหม่และเทศกาลตรุษจีนนะครับพาทุกคนไปรู้จักกับปฏิทินจีนที่ทุกคนเคยเห็นและหลายคนอาจจะมีอยู่ในบ้านด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง อี พี หน้าเราจะพากันไปที่สำนักโหราศาสตร์นำเอียงอย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณทางห้องส่งนะครับคือตอนนี้สถานการณ์ที่ ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับมีความเข้มข้นแล้วก็ตึงเครียดมากนะครับเนื่องจากว่า กุ้งแม่น้ำครับนะฮะกุ้งแม่น้ำมีเป็นจำนวนมากนะครับหน่วยงานความมั่นคงองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับก็กำลังสนธิกำลังกันนะครับเพื่อปราบปราม กุ้งแม่น้ำนะครับที่กำลังทะลักเข้ามาในเขตแดนไทยตอนนี้ครับเป็นสถานการณ์ความมั่นคงที่เซนซิทีฟมากครับสามกิโลครึ่งนะครับหมดไหมครับหมดครับผม <laughs> ยังไม่รวมอาหารพื้นๆที่เรารู้สึกว่ารสชาติไม่พื้นเลยก็คือคะน้าหมูกรอบแล้วก็ไข่เจียวหมูสับที่เราสั่งไว้มาแล้วนะฮะ